ChinYoung Studio.
แหล่งที่มาของตัวหนังสือหายไปตามกาลเวลา และการศึกษาต้นกำเนิดของภาษาก็เป็นสิ่งที่ต้องห้าม นับตั้งแต่ตัวอักษรถือกำเนิดมา พวกมันก็ได้บันทึกทุกอย่างไว้อย่างเงียบงัน ท้องฟ้า ดวงดาว ทิวเขา และเหล่าปักษา ความขัดแย้ง สันติสุข และชีวิตของผู้คนในหลายแง่มุม ตัวหนังสือนับไม่ถ้วนร้อยเรียงเป็นพงศาวดาร รวบรวมเป็นประวัติศาสตร์ และเก็บรักษาไว้ให้คนรุ่นหลัง เสมียนไม่เพียงบันทึกความจริง แต่ยังบันทึกคำถามที่ไร้ซึ่งคำตอบ หลายคำถามนั้นจะไม่มีวันได้รับคำตอบตลอดกาล คำตอบสำหรับคำถามแห่งนิรันดร์ที่ลึกซึ้งที่สุด มีเพียงความเงียบอันไร้สิ้นสุดและเป็นนิรันดร์เท่านั้น